วันนี้ป้ามดจะพาไปตะลุยร้านติ่มซำที่ลำปาง Grand Opening 9 กันยานี้กับโปรโมชั่น 10 เข่งแถม 1 เข่งตลอดเดือนกันยา ร้านติ่มซำเก่าแก่คู่เมืองกระบี่มาเปิดสาขาแรกที่จังหวัดลำปางแล้ว สาขานี้ขนทัพติ่มซำปั้นสดกว่า 70 เมนู มาให้ชาวลำปาง ได้ชิมรสชาติติ่มซำจากทางใต้แท้ๆ ปั้นสดทุกเช้า พร้อมนึ่งสดเข่งต่อเข่ง ใช้วัตถุดิบสดๆ จากทะเลทางใต้ ติ่มซำราคาเข่งละ 25-45 บาทเท่านั้น ราคาสบายกระเป๋าอิ่มได้ในราคาไม่ถึงร้อย นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารจานเดียวไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูกรอบ บักกุ๊ดเต๋ชามใหญ่ๆ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งฮ่องกง เกี๊ยวกุ้งคำโตๆ เส้นบะหมี่ฮ่องกงบอกเลยว่าน้ำซุปนี่เด็ดมากๆ ราชรสติ่มซำเป็นร้านอาหารในเครือของแบรนด์ชาตามือนะครับ ในร้านราชรสติ่มซำก็จะมีชาตามือขายด้วย เข้าไปที่ร้านก็หาที่นั่ง หยิบถาดหยิบเมนู จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วก็นั่งรอ มาแล้วครับ ติ่มซำนึ่งสดๆ ร้อนๆ น่าทานมากๆ เลยนะครับ บนโต๊ะเขาจะมีเครื่องปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กโฉ่ว ส้มเจือง น้ำจิ้มติ่มซำ ซอสซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำตาล พริก มีครบเลย ติ่มซำเขาอร่อยมากๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติ่มซำซีฟู้ด ขนมจีบกุ้งไข่ปลาเรียวเซียว กุยช่ายนุ่มๆ นะครับ อร่อยจริงๆ ที่ร้านราชรสติ่มซำมีถึง 70 เมนูเลยนะครับ ไปทุกวันไปทุกอาทิตย์ทานให้ครบทุก 70 เมนูเลย ติ่มซำกั้งนี่แซ่บมากเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย ปูก็มี ป้ามดทานไม่หยุดเลยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ที่ร้านยังมีอีกหลายเมนูนะครับ ที่เราไม่ได้สั่ง แน่นท้องไปหมดแล้วนะครับ ราชรสติ่มซำก็มี 2 ชั้นนะครับ ชั้น 2 ก็จะมีห้องพิเศษด้วย จะประชุมงานก็มีทีวี Wi-Fi รองรับครบครัน ร้านเปิดทุกวัน 7 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง พิกัดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดอัศวินหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปู่โย่ง เดี๋ยวเบอร์โทรและเพจร้านผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ลองไปตะลุยกันครับ